One, two, three, four. อ่ะนะครับวันนี้ก็ มาบอกวิธี การเลี้ยงไก่ไข่ ให้ได้ลูกดกนะครับ แต่ละวันเนี่ย ให้ได้ออกไข่ดกนะครับ แต่ละวันเนี่ยออกไข่ไม่ต่ำกว่า80%ถึง 90%บางวันก็100นะครับ เพราะว่าผมมีเคล็ดลับ เป็นผลพลอยได้จากการปลูกผักกูดนะครับ เห็นไหมครับ แต่วันนี้ออกไข่ 90% นะครับ นี่คือเคล็ดลับก็คือผักกูด มาดูนะครับที่ผมปลูก นี่อยู่ใต้แท้งน้ำ เห็นไหมครับ ผักกูดนี่จะชอบความชุ่มชื้น ตรงไหนมีน้ำขัง มีน้ำที่ ไหลตลอดนะครับเป็นน้ำซึมน้ำซับเนี่ยผักกูดจะชอบนะครับ ชอบความชุ่มชื้นถ้าได้รับความชุ่มชื้นแล้วต้นก็จะสูงนะครับหนาใบใหญ่ นี่นะครับ ผักกูด เราก็ตัดใบที่แก่นะ ใบที่เรา ทานแล้วไม่อร่อยนะครับผักกูดนี่เราชอบนิยมทานยอดมันนะครับ นี่ยอดผักกูด ตัดแล้วก็เอาไปลวกกิน นะเป็นผักชนิดหนึ่งลวกกินกับป่นเอ้ยกับ แจวก็ได้นะครับ หรือ แถวบ้านผมนี่อยู่อำเภอบุญทลิกนะครับ จะชอบลวกแล้วไปกินกับข้าวปุ้นซาว ข้าวปุ้นซาวที่ผมลงคลิปให้ดูนะครับ ก็ไปกดดูได้นะครับที่ช่อง Mind Family นะครับ ครอบครัวคือหัวใจได้นะครับ มีการทำคลิปเกี่ยวกับ ข้าวปุ้นซาวนะครับ เป็น อาหาร ของอำเภอบุญทลิก นะของตำบลห้วยข่าที่ผมอาศัยอยู่นั่นแหละ นี่นะครับ ผักใบแก่ๆนี่เราทานไม่ได้นะครับ มันแข็งเราก็ตัดเอาไปให้ไก่ทานนะครับ ทุกเย็น นะก็เลี้ยง ปนกับผสมกับหัวอาหารไก่ไข่นี่แหละนะครับ ก็ให้ตอนเช้า นะ ก็ประมาณ10 ตัวต่อ 1 กิโลกรัมนะครับ ช่วงเช้ากระตุ้นการออกไข่ ของไก่ไข่นะ พอตอนบ่ายหรือช่วงบ่าย 3บ่าย 4นะครับหัวอาหารที่เราให้ไก่มันก็จะหมดไป นั้นเราก็จะให้อาหารผักใบสดนะครับ นี่พวกผักกูด หรือผักบุ้งก็ได้นะครับ แต่ให้ผักกูดเนี่ยจะดีมาก นะ จะให้ผลผลิตให้ไข่ดก นี่นะครับ ก็ ลองนำไปใช้ดูนะครับวิธีเพิ่ม ผลผลิต นะ ไข่ให้ดกนะของ ไก่ไข่นะครับ ใครที่เลี้ยงไก่ไข่ก็นำไป ลองใช้ดูนะครับ วิธีนี้ เนี่ยข้างแท้งน้ำ นะครับวันนี้โอ้ยเกือบ20 ฟอง อุ้ย นะครับ ก็นำไปใช้ดูนะครับ ไข่สวยๆ นะลูกโตๆเลยนะครับ ลูกโตๆไข่สวยๆลูกนี่จะเสมอกันเลยนะครับเท่าๆกันเลย ลูกโตไข่แดงเยอะมาก นี่อู้ ลองนำไปใช้ดูนะครับเจอกันคลิปหน้าก็จะมีสาระดีๆนะครับ มานำเสนอให้แฟนคลับของช่อง Mind Family ครอบครัวคือหัวใจนะครับ ได้ รับความรู้และสาระความบันเทิงนะอย่างครบครันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย